เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง สุดหล่อ นี่ฮะต้าม่วง 6640 ตัวแรง เอาฝานี่ไปไหนนี่ เอาออกบ่ อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ เนี่ย เจอกันทีไรยังใหม่ยังสดเหมือนเดิมครับต้าม่วง ใส่ท่อซีนิ้วได้ป่ะนี่ ท่อมันน้อยโพด มันบ่คักว่ะ <laughs> มาทักรถเขาอีก <laughs> ไม่ได้ซื้อกับเขาสักบาทยังมาทักรถเขาอีก นี่ครับผมโอ้ นี่ฮะน้องเคยบอกว่าจะมาไถตออ้อยอยู่ตรงนี้นะครับ2 ไร่ นั่นนี่อ้อยตอ5แล้วนะครับนี่ แถวบ้านผมยังมีดินทามอยู่นะ <laughs> โอ้เป็นไงฮะอันนี้มุมย้อนแสงหน่อยนะครับนี่ โอ้ไม่ได้เจอกันนานครับยังใหม่ยังรออยู่เหมือนเดิมนะครับ6640โอ้ดูแลรถดีมาก สะอาด นี่ครับ ตาม่วงตาม่วงวันนี้มาพร้อมกับ หางพรวน6 จานนะครับ มันจะไถเข่าว่าดินเขียว ฝนบ่ตก แต่ว่าถ้าฝนตกนี่เนาะมันไถบ่เข่าเนาะ ดินเหนียว ฝนตกนี่ไถไม่เข้านะครับอันนี้ผมเข้าใจผิดตอนแห้งๆนี่ไถได้แต่ว่าถ้าฝนตกไถไม่ได้ดินเหนียว ดินเหนียวดินดำเลยนะครับนี่ เหมือนอยู่สุพรรณเลยที่ผมไปถ่ายของเสียดนน่ะ นี่ฮะ ดินดำปึ๊ดเลยเนี่ยนี่ดินอย่างนี้นี่ นี่ครับ เนี่ยเป็นดินเหนียวดำนะครับไม่ใช่ดินเหนียวแดงนะครับ อันนี้ก็คือฝนตกแกบอกว่าไถไม่ได้ครับมันติดล้อรถติดทุกอย่างครับดินเหนียวขึ้นชื่อว่าดินเหนียวแล้ว นะฮะต้าม่วง โอ้สีไหม นี่ฮะได้มาจากนี่นะครับผมใครสนใจรถไถก็ ติดต่อเขาได้นะครับนี่สุภกิจแท็กเตอร์ นะครับ หมอแบตเสีไหมสีหวานเบียวครับ อะไรนี่อเมรอน ของดีว่างั้น ไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนไม่เคยใช้เนาะน่าจะเป็น แบตแห้งนะครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย มารอบนี้พาตากล้องมาด้วยนี่ โกแขก Channel นี่แกมาครั้งแรกแล้วนี่
ครั้งแรกครับครั้งแรก
เห็นไดได้เห็นตัวจริงแล้วฮะ
สวยสวย
สวยยังไงงามตัว
เอ้า สวยกับงามคือกันบ่
บ่ สวยก็สวยแล้วงามก็งามรอบ่ได้รอบ่ได้ รอต้องรถ10 ล้อ เนี่ยโอ้สวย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 อ้าวยังสวยอยู่เลย ขอชมเชยหน่อยครับนานๆได้เจอกันที ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานนะครับผม ก็ เรื่อยๆ โอ้ใบพัดก็ยังเป็นสี่แฉกอยู่ ไปที่นี่หันสิเปลี่ยนใบพัดซื้อของ77มาใช้เด้อ เย็นก็กันมันจะเย็นขึ้น
ซื้อให้เพิ่นนำได้ไหมจะบอกเพิ่นเลยเถอะ
มัน จะเย็นขึ้น 10% ฮะ
ซื้อให้เพิ่นนำแหน่
ไม่ได้ดังปานนั้น
อันนี้ฮอดอัน ฮอด90เลยก็อยู่เลยครับ
อ๋อ มันเป็นมันข้างวะ
แต่ว่าอันกันนั้นบดหรือว่าย่ามมือแรงก็ลดลงอยู่เด้
อ๋อ ลดลงยนบ่
แดดแดดได้คักนี่ช่วงแดดว่าหันขึ้นฮอด90เลย
โอ้ รักษารถดีฮะสียังเอี่ยมอยู่เลย ขนาดด้านข้างนะนี่ที่มันเป็นม่นป่ามานี่ ม่นป่าม่นต้องเอาข้างๆม่นนะม่นป่านี่ ก็ยังสีก็ยังถือว่ามันหนาอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับยังหนาอยู่ ได้การอยู่ อ่ะไม่ได้เจอกันนานครับก็เลย พาชมหน่อยนะครับก่อนที่จะทำงานนะครับ เพราะว่า นานๆได้เจอกันทีครับมันไม่ค่อยมีงานอย่างว่าเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ นี่ครับระบบสองเพลาเหมือนของเสียรันและเสียรันที่แปลงนะฮะนี่ เหมือนกัน นะครับ เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้วินตลอด
อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไป ติดตามรับชมก่อนทำงานกันเลยเนาะก็ ไม่ได้เจอกันนานก็ขอชมเชยสักหน่อย วันนี้พาโก้แขก Channel มาด้วย เห็นรถหล่อเอาไปทำไหม
รอไม่10 ล้อห่วย
เออ เอาไปทำไหมเอาไปทำสีม่วงเหมือนของเขาไปเนี่ย
รถงามรถงาม โอ้ยไม่ได้
เราต้อง เรามีเอกลักษณ์ของเราแล้วใช่ไหม
เออ สีแดงอย่างเดียว
<laughs> เนสซี่ฟอร์ด มันต้องแปลกๆหน่อย เดี๋ยวจะจับไปชนกันกับไอ้8210เสียโก้อยู่สีม่วงเหมือนกันเนาะ รีวิวคู่หน่อย
มื้อนั้นนั่น
เดี๋ยวหาวันก่อน
ใกล้กันเลยมื้อนั้น
ฮะ
มื้อนั้นอยู่ใกล้ๆกันเลยครับเรามาอั่น ดันหรือมาไถอยู่อั่นทางเหมือนคอน
อ๋อ
ผมก็ขึ้นไปมา
เพิ่นว่าพ่อเฒ่าเพิ่นครับพ่อท่าน หันแม่นเพิ่น ครับอายกับชิมาอยู่แล้วมา เดี๋ยวต้องได้เจอกันเลยฮะกับ82เนี่ย เดี๋ยวต้องหาวัน รวมรถสักหน่อยแล้วฮะโซนเรา เนาะใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ก็ทักได้นะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปชมการทำงานกันเลยนะครับโอ้ ไปเหยียบแห้งแทนลูกพี่ เออ มา เอา คนกับรถอะไรจะเร็วกว่ากัน โอ้ เหยียบเป็นเหยียบ เห็นไหม ฮะ เป็นยังไง
โอ้จังว่าแห้งบ่แห้งเลย
บ่จักมาแห้งเลย
หันลงอยู่อ่ะ
แม่นบ่รู้เลยว่าไถบ่ไถ
บ่รู้
<laughs> มันแห้งหลาย
เขาเจ้าด่าเลยครับเขาเจ้าแห้ง
เจ้าของรถเขาให้แหละครับรถเขาแห้งหลาย ไปไป